ครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ใส่นี่อยู่กับพี่เบนนะครับพี่ทำไมน้ำหน้าเครียดจัง
ไม่มี
ตอนนี้ทุกคน
เป็นเจ้าภาพ
เอ๊
เคยเครียดเลย
นี่แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่ วิใครเนี่ยนักร้องปริศนาหรือเปล่านี่ วิ
นักร้องใหม่แห่งค่าย
นักร้องใหม่หรือเปล่านี่
อุ้ยได้ข่าวว่าในกลุ่มปิดได้ร้องเพลง
อ่ะลองแกล้งหันหน้าไปหากล้องดูว่าเมื่อกี้
เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องหันไม่ต้องหันสวยแล้ว
ว้าว เฮ้ยแล้วนี่ใครคือคนปริศนาอีกคนนึงนะครับทุกคน
ใครใคร
เออ
อะไรอ่ะ
จังหวะมาได้แล้ว บอกเมื่อกี้เขาเขากำลังเซอร์ไพรส์นักร้องคนใหม่หันมากับเป็นเจนี่ซีโป้กัน วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณดายังก่อนขอบคุณแม่ขวัญระยองเออไม่ใช่เออเมื่อวานก็แม่ขวัญระยองเหมือนกันที่ให้พวกเราทุกคนหนึ่งพันบาท
ขอบคุณแม่อัดจากฟินแลนด์ด้วยนะครับฝากพี่เล็กมามา มาเลี้ยงข้าวทุกคนนะครับผม
แม่
ขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็รวมถึงกำลังใจจากทุกๆบ้านแล้วก็แม่ๆทุกๆคนที่ให้เรามาเนาะในงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยเดี๋ยวขอไปกินข้าวเผื่อทุกคนก่อน ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทานข้าวกันนะครับผมตอนนี้ใกล้ถึงงานแล้วนะฮะ ใกล้ถึงงานในเบน
ใกล้แล้วครับ
เพื่อนมาซื้อมาซวงเหรอ
แค่เกาโลอ่ะ
นี่นะคะคุณแน็กแล้วก็คุณน้ำบุญ นะโอ้ ออร่ามาก นี่นะฮะ มันขึ้นเนี่ยปลาโรจากจากตัว
อันนั้นก็ครับ
มันขึ้นเนี่ยเด็ดปลาโรจากตัว
ปลารถลายแห้งหมาแห้งหมดขึ้นนี่พี่ ยังหัว
นี่นะฮะ
หวานปลารถครับ บอกเลยว่า แม่แม่ถ้าเขามากันบักหลายเลยว่าน้ำบุญไปจังใดปลารถลายพวกลูกเอามาทอดแนวว่าสั่น
มือนี้เขาอย่างนี้ใส่มือนี้
มื่อนี้อยู่ที่บ้านบึงบ้านบึงนะครับ
ว้าวบิ๊กฟูดสนอก
นั่นบอก
บิ๊กฟูดบิ๊กซี่เห็นบ่
บิ๊กซี
อ๋อเหรอ
ของคนที่โปรเตอร์ได้แท้ แล้วบิ๊กฟูดยังไงเลยเนี่ย
ไปเจอกันนะครับผม
กูหลาบ อันนี้ก็กูหลาบนะฮะ ไม่ได้กินอีกวะ มาอิ่มได้ยังสิ เจอกันจ้า
แม่แม่ไปไหนมาคะไปทำอะไรมาคะ
โอ้ย ห่อนคักห่อนแน่พี่น้อง พี่น้อง เมื่อนี้ห่อนคักห่อนแน่มันบ่พี่น้องคือห่อนบักคักเลยเด้แต่พี่น้องหูบ่ บอสโนดลูกชายใหญ่แม่น้อง ขนาดอากาศห่อนๆเด้อ เล่าหักแม่น้องซ้ำไหน แม่น้องบอกให้มาขายปลาแดกบองไห้กามาขายปลาหมึกกามาแม่ บอกว่าน้องแนนเฮ็ดบ้าน เพิ่นก็อยากให้น้องแนนได้ขายกลับมารีวิวบ้านมาเบิงบ้านซอยแม่น้องป๊าด ซึ่งน้ำใจบอโนดอีหลีเหงื่อแตกเหงื่อแตนได้พี่น้องเพิ่นเป็นระดับผู้บริหาร เพิ่นเป็นระดับ เงินเป็นพันพันล้านพี่น้องเอ้ยเจ้าของโรงพยาบาล แม่น้องบ่รู้สิตอบแทนจังไดคือบอสโนตนี่คือที่สุดเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายเด้อลูกชายเอ้ยที่มาซอยแม่น้อง หาคน แบบบอสโนตยากเกิดมาจะห้าสิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องแถมเกิดมือเดียวกันอีกวันที่ยี่สิบสิงหาคมกัน แล้วก็จะบอกเลยว่าบอสโนตเป็นคนที่ ปากร้ายแต่ใจดีมากล่ะกะคบใครจริงใจโดยเฉพาะกับแม่หนองคือไม่ได้มาหวังอะไรกับแม่หนองมิแต่แม่หนองได้อาศัยเพิ่นได้เพิงเพิ่นเพิงใบบุญเพิ่นดีใจหลายซึ้งใจพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อลูกชายใหญ่ที่มอบความรักความจริงใจให้แม่หนองขอบคุณได้หลายที่เกิดมาบุญน้ำไพ่มาพอกันแถมเกิดวันที่ยี่สิบสิงหาคมกันวันที่สิบห้าที่สิถึงนี้อย่าลืมเด้อลูกชายใหญ่แม่หนองจะจัดงานวันเกิดแอนอรดีจะมาที่ร้านมานิดแม่หนองกระจองไปแล้วเด้อสามโต๊ะเลยอุดหนุนลูกชายไป อ่างานจากเพิ่นสิจัดวันเกิดล่วงหน้าเพราะว่าแอนอรดีบางวันที่สิบห้าพี่น้องพอกันได้จ้าร้านมานิดวันที่สิบห้าแม่น้องจองไว้แล้วสามโต๊ะจ้าจะพาทีมงานอ่าไปนะคะไป ให้กำลังใจลูกชาย ต่างคนต่างหักกันเนาะพี่น้องบอสโนตแล้วสุดยอดแล้วดีกับแม่น้องทุกสิ่งทุกอย่างแม่น้องก็ต้อง มีความรักความจริงใจกลับไปต่างคนต่างหักกันบอสโนตที่สุดสำหรับแม่หน่องนะคะรักนะคะลูกชายหักเด้อลูกชายใหญ่ของอีแม่หน่อง ขอบคุณนะ